ดูกันยาวๆพี่น้องเอ๋ย ปุ๋ยหมักธรรมชาติเนาะ ปุ๋ยหมักธรรมชาติขนไปเรียบร้อยแล้ว ขนไปใช้หมดแล้ว เหลือแต่เศษไม้ เหลือแต่เศษไม้นะ เดี๋ยวจะนำหญ้ามาลงใหม่นะครับ นำหญ้ามาลงใหม่ อันนี้เหลืออยู่นิดเดียวครับ หมักทิ้งไว้ หมักทิ้งไว้ เดี๋ยวก็ย่อยเป็นปุ๋ยนะ ย่อยเป็นปุ๋ย เป็นสิ่งที่มีประโยชน์สำหรับพืชนะ เห็นไหม ขยายมาตรงนี้ด้วย ให้มันได้เยอะๆ จะขี้วัวมาลงเนาะ หญ้าตรงนี้ที่ไปขนมาก็ยังไม่ได้ใช้เท่าที่ควร เดี๋ยววันนี้จะมาบรรทุกนะครับ ขนกลับไป หลังจากนี้จะมาขนกลับไป ไอ้ที่เป็นหญ้าจากสนามกอล์ฟก็จะไปทำเป็นผสมดินปลูกนะครับเนาะ ท่านใดที่ต้องการดินปลูกกากดินมูลไส้เดือนก็กริ๊งกร๊างนะครับ 0818787089 รับรองไม่ผิดหวัง ใช้เองด้วยนะ ผมก็ใช้เองด้วย ดีและบอกต่อนะครับ หลายท่านที่ใช้แล้วดีก็บอกต่อ เป็นความฝันที่จะทะลุทะลวงตรงนี้นะ ก็ยังไม่มีโอกาสนะครับ ก็คงไม่ยากหรอก แต่มันไม่ได้ทำ ดูหม่อนต้นนี้ งามกริบเลย หิมาลายันแดงนะครับ งามเลย งามเลย ที่บ้านท่านไปแล้วก็ต้นใหญ่เลย จะไปตอนก็ไม่ได้ตอน อันนี้มะตูมแขก แล้วก็จะตัดลงมาเป็นปุ๋ยซะแล้วเนี่ย ยาวอีกแล้ว นี่หม่อนครับผม หม่อนธรรมดาเรานี่แหละ พอแต่งเขาก็ยังงามอย่างเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นมีต้นมงต้นไม้ท่านต้องแต่งนะครับ ท่านอย่าไปเสียดาย อันนี้มะม่วงหาวมะนาวโห่สูงใหญ่เลย เดี๋ยวต้องแต่งมั่งเนาะ คุณนายไสวท่านไปรัฐก็ไม่ค่อยมีเวลามาแต่งหรอก ผมก็ต้องแต่งให้เนาะ ดูแลกันไปครับ ดูแลกันไป ดูแลกันไป ชีวิตของเราก็แค่นี้แหละครับ อันไหนช่วยไหนกันได้ก็ช่วยกันไป ทะเลาะกันบ้าง ด่ากันบ้าง ดีกันบ้าง เป็นเรื่องธรรมชาติของมนุษย์ โลภโกรธหลง 0818787089 ครับ ขอบพระคุณครับ